ตอนนี้ ดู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 ชี โหลดแอป นี่เหรอ แกเขาทำอะไรวะ อ๋อ มีลูกโป่งด้วย อันนี้ปีที่แล้วก็ถ่ายว่ะ ดูลึกอะ ดูลึกไง ตู้กดเหรอ นี่ตู้กด ป้องกันนะ นี่ อันนี้แบบบาง ตอนนี้แบบคอมฟอร์ตตอนนี้แบบ รสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ มาดูบูธดิ เข้าไปดูบูธเฮ้ยมีแจกของ เนี่ยมาดูดิ เข้าไปดู ดูหน่อยว่าทำอะไร อ๋อ ผมยังกู้คืนไอจีไม่ได้เลย เดี๋ยวเราดูก่อน กดไลค์ไอจี อินสตาแกรมก็จะได้ เข็มกลัด ดูเลย มาดูนี่ น่ารักอะ ป๊อปมาร์ทนะ สตาร์ นี่เคยเบบี้ ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลือง เขายืนอยู่
ท่านต่อไปนะครับ
ป๊อปมาร์ท
เราอยากให้เพื่อนๆร้อง
สวยอ่ะ
ไปพร้อมกับเราได้ครับชาวตลาดสด
พอแล้ว มาดูตลาดโสดจ้ะ มาดูนี่ เค เอฟ ซี ท่านผู้พันก็เป็นเกย์นะ <laughs> ท่านผู้พัน ก็มีเบียร์ขายห้าโมงเย็น เนี่ยตลาดโซ พุดดิ้งห้าสามสิบห้าบาท นมข้าวโพดก็มี พุดดิ้งพุดดิ้งข้าวโพด นมข้าวโพด อหย่างว่า โอ้น่ารักว่ะ <laughs> ดอกไม้นี่เหรอ สวยอะ สี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นอันนี้ร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
มีกลิ่นแน่เลยอะต้องอโรมาติกแน่เลยอะใช่ปะมีปะ อ่อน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 เอออ่อนอ่อนมีอยู่มีอยู่ กลิ่นแบบว่า รสโรสหน่อย ก็น้องก็มีของเริ่มต้นยี่สิบบาท อันนี้บูชาพระพิฆเนศ ส่วนใหญ่ก็ของมีคู่นะ ของคนมีคู่ <laughs> ดู เมื่อวานลูกเกดมานะลูกเกดอะแม่ลูก แม่ลูกเกดมา นี่อะไรไป
ชามะนาวไว้ก่อนได้ค่ะ หลายสาเลมอนสา แพนเค้กนะ
อ๋ออันนี้เลย
ขนมปังชาไทย
อันนี้ไส้อะไรฮะ
เป็นไส้ชาไทยค่ะ
ลาด ชาไทยอ๋อ
อร่อยนะ ลองชิมดูได้
อ๋อนี่ชิมอันนี้ชิมได้เหรอ
ชิมได้ค่ะ ชิมได้
อ่ะลองชิมจี
กล่องละยี่สิบบาทลูกค้าเลือกความหวานได้
ไหนลองชิมลองชิม ชิมแล้วต้อง บังคับซื้อไหม
ไม่บังคับค่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันอันนี้มันรถซื้อมันไม่
ไม่บังคับซื้อ
เอออันนี้นะอันนี้นะ ข้างหน้าสีแดงๆคืออะไรฮะ
เป็นซอสชาไทยค่ะ แล้วก็ผงชาไทยค่ะ
อ๋อ
ชาไทยเราก็อร่อยนะ ลองชิมก่อนได้ ชามะนาวก็ดีดีเพราะว่าสดชื่นมาก
เต็มที่เลย เนี่ย ชามะนาวเนี่ย
ไม่ชิม อ่าหนูให้
ชาไทยทำไมมีสามอันนะฮะ
อ่าเลือกความหวานได้เอาแบบเข้มข้นตาค้างไม่ได้นอนเลยก็มี
ความหวาน <laughs>
ไม่หวานเลยก็มีอันนี้อร่อย
เข้มข้นก็คือว่าหวานน้อยแต่แต่จะเข้ม
หวานน้อย ใช่ค่ะ
อืมลองกินดู
ชามะนาวดีดีมะนาวเท
อืม จริง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อย ไหนลองอันนี้อะไร
คอลลาเจนครับ
น้ำคอลลาเจนเหรอ โอ้ โอเค อร่อยอร่อย แต่ไม่ค่อยถนัด <laughs> ขนมปังยี่สิบบาทเอง เออจัดซะหน่อยสิ จัดซะหน่อยละ <laughs> ดาราปะเนี่ย
ครับเอาเลยเอาเลย
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่บอกครับ
คุ้นๆเนี่ยจะเอานี้แล้วกัน
อ่าได้ครับได้
ผมว่าใช่แน่เลยอ่ะ มาขายขนมปังนะ แล้วก็เอาอันนี้ด้วยก่อน เอาสองอันครับสองอันสองอัน อันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ครับ
โอ้อันนี้
เป็นเนยนมเนี่ย
ใช่อันนี้อร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
แล้ววันนี้วันสุดท้ายด้วย
อ๋อวันสุดท้ายแล้วนะ
สองชิ้นไหมมันเก็บได้นะ
สามชิ้นห้าสิบเหรอ
ไม่สองสองชิ้น
<laughs>
อย่าเลยครับอันนี้ก็
เดี๋ยวก็เอาสองชิ้นก่อน ก็แล้วเรียบร้อย ขอบคุณนะคะ จะไม่ถ่ายหน้าคนขายแล้วกันแต่ว่าหน้าตา ดูดีก่อน <laughs> ใส่ส้มตำใช่ป่ะ
ใช่พี่ยำก็ได้นะ
ใช่ป่ะวะ อ๋อปลาร้าปรุงสุกใช่ป่ะ
ใช่ เอาไหมสามขวดร้อย
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยกินปลาร้าดิ
นี่พริกก็มีนะพี่
<laughs> มีอะไรนะ
พริกกรอบก็มีนะ
พริกกรอบ
ก็จะโบนะ
พริกแบบว่าพิมพ์ริพายอะไรเงี้ยป่ะ ใช่พริกพริกทอดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะพี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก
พริกทอด น้ำพริก
ปลาดุกฟูกับปลาสลิดนะ
อ๋ออยู่ในกล่องเดียวกันเลยเนี่ยเหรอ
อันนี้จะเป็นปลาดุกฟูอันนี้จะเป็นปลาสลิด
อ๋อ อันนี้ดุกฟูนี่สลิดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อ่ะเอาไว้พี่
เก็บได้กี่กี่วัน
อันเนี้ยเก็บได้หกเดือนพี่
ถ้าน้องเก็บ หกเดือน
ใช่อ่ะ
ถ้าอันเนี้ย อันนี้กินยังไงกินเปล่าๆเหรอ
กินเปล่าๆก็ได้กินเป็นขนมเล่นๆอย่างเงี้ยได้เลยพี่ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
กินเอาไหมกรอบๆเนี่ยเหรอ
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวนี้พริกมันไม่เผ็ดแล้วเหรอ
เพราะว่าเรารีดเม็ดออกหมดแล้วพี่
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถึงว่าทำไมเขาเขาเขามีขายพิมพ์ริพายเขาขาย ไอ้ที่เขาขายอ่ะ
อ่าเป็นซองใช่ใช่
เออเป็นซองๆอ๋อ โอ้ราคาค่อนข้างนะ
ลองไหมพี่
ถุงหนึ่งจะใช้กี่โลพริกกี่โล
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้โรงงานเขาผลิตมาพี่
อ๋อ
อันนี้ไปรับจากโรงงานมาอีกทีหนึ่ง
มามาให้มาขายที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ของดาราแน่เลยอ่ะ
ของพี่โก้หมดเลย
อ๋อเหรอ
พี่โก้ธีรศักดิ์หมดเลยฮะ
พี่โก้ที่พี่พี่คุยใน TikTok นี่ เขาชอบไปเขาชอบคุยใน TikTok ใช่ไหม อ๋อของพี่โก้ของพี่โก้เขา ดูก่อนนะ <laughs> เขาขายเก่ง
ใช่อะขายหลายอย่าง
ขายหลายอย่างมากอ๋อ <laughs> นั่นนั่นนั่นข้างหลัง <laughs> พี่โก้ใช่ไหม พี่โก้ ขอบคุณครับพี่โก้ธีรศักดิ์ ชานมไต้หวันเนาะ วางไว้แล้ววะนี่อะไรวะ อันนี้อะไรวะ
มีไข่ต้มไก่ฉีกครับ
อ๋อนี่
เก้าบาทครับผม
อ๋อยังยังต้องเอาไปราดราดอะไรไหมอะไรอีกป่ะ
ไม่ต้องราดครับทานได้เลยครับว่ายำเรียบร้อยแล้วครับผม
ทานได้เลย อ๋อ
แล้วก็กินแค่หมูได้เลยครับผม
กินกับแคบหมู
ใช่
ขอบคุณครับ
โอ้มันเป็นไก่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไก่
เป็นไก่อะ
ครับ
อิสลามได้พุทธได้หมด
สลามได้ครับถ้าแบบ
เออได้หมด
เพลงต่อไปนะครับ
เออใช่ต้องไม่เอาแคบหมู
ที่เกี่ยวกับโรคชนิดหนึ่ง
กล่องเท่าไหร่นะ
มันเป็น
ชุดเท่าไหร่นะ
ที่
ห้าสิบเก้าบาทเลยนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ทุกนาทีนะครับ
เอาไว้ก่อน อันนี้ตู้เหรอวะ
มันเรียกอาการแบบนี้ว่าอาการของคนคลั่งรักนะครับ
มีตู้คีบด้วยอ่ะเราจะได้เล่นยังไงวะ
เพลงต่อไปที่เราจะเล่นนะครับชื่อเพลงว่า Love Sick นะครับ
แล้วเปิดให้เล่นป่ะ
ร้องได้นะครับ
เปิดให้เล่นป่ะ
ช่วยร้องตามไปพร้อมกันนะครับ
ได้เล่นป่ะ
อ่าต้องต้องซื้อน้ำกลับบ้านหนึ่งแพ็คครับ
ทำไงอ่ะ เนี่ยเหรอแล้วถึงจะเปิดให้เล่นเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
สั่งกลับบ้านหรือว่าซื้อ ในบิ๊กซีหรือในท็อปก็ได้ครับแล้วเอาใบเสร็จมาเล่น
ได้ อ๋อเฉพาะในงาน
ใช่ครับหรือจะสั่งกลับก็ได้ครับ
สั่งกลับก็ได้
ใช่ครับสั่งกลับบ้านสั่งเซเว่น
สั่งสั่งแบบว่าคุณไปส่งเหรอ
ใช่ครับให้ให้ให้เซเว่นไปส่งตรงนี้ไม่มีขายตรงนี้แจกหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อ หนึ่งแพ็คต่อหนึ่งต่อหนึ่งครั้ง ได้เล่นนี้นะ โอเค
แต่มันคีบง่ายครับยังไงก็ได้หรือจะเอาเลยก็ได้หรือจะรอคีบเองก็ได้อะไร
เหรอ อ๋อ น่าเล่นน่าเล่น ไปดู มีงานอะไรวะ
โอเค เกิดเหตุการณ์แล้วสิเธอทำฉันเป็นแล้วสิคิดอะไรติดติดติดอยู่ที่เธอ อย่างนั้นเกิดอาการแล้ว บอกตรงตรง I need you รู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฟังอยู่
Yes, three.
ไม่รู้
นี่ สีสีส้ม <laughs> สี orange orange
ท่านต่อไปนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ แชมป์มือคีย์บอร์ดครับ
อ๋อแจกการ์ด
ถ่ายรูปยังคะ
ถ่ายรูปตรงนี้เหรอ
มาเลย
เนี่ยค่ะ
อ๋อถ่ายรูปนี่เหรอฮะ
จ้ะเนี่ยเป็น prop ใหญ่ๆอะค่ะ
ได้นี้
อ่าถ้าแชร์ Facebook จะได้อย่างอื่น
อ๋อ
แชร์ก็เอาวันนี้
เอาอันนี้ ถ่ายรูปก่อนเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป prop ถ่ายรูป prop
ถ่ายรูปก็ต้องเอาวิดีโอลง
Let's go.
เดี๋ยวละ ต้องโพสเฟซบุ๊กก่อน เออว่ะเอาอันนั้นดิ ท็อปคิงท็อปคิง เดี๋ยวถ่ายให้หน่อยนะฮะ สักสิบสาม มาดูคอนเสิร์ตไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูซุ้มเลยวะ Love for freedom, love for peace and earth, love for dignity, love for identify identity, love win ความรักทั้งทุกสิ่ง โอ้ไม่เขียนบอก
ชอบจะไปร้องด้วยกันนะครับ
ตอนนั้นนะครับ Love for peace and
คิดอะไรก็ติดติดติดอยู่ที่เธอ อย่างนั้นเกิดการ love you บอกตรงๆ I need you รู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฟังอยู่อยากจะมีเนื้อคู่เป็นอยู่เหลือเกิน
มามา <laughs> Love Sick เหรอ เดี๋ยวสิบสี่
อยู่ที่เธอ อย่างนั้นเกิดการ love you บอกตรงๆ I need you รู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฟังอยู่อยากจะมีเนื้อคู่เป็นอยู่เหลือเกิน
ดู อ๋อกับทีวี ใช่ ถึงว่าทำไมมันสั่นๆ สำนักข่าวเว้ย เดี๋ยวผมมา
ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับขอเสียง